ครับวันนี้พามาชมที่ดินโฉนดครุฑแดงฮะเนื้อที่ทั้งหมด19 ไร่ 2 งานเนาะ ติด ทางสาธารณะแบบนี้ฮะเป็นทางดินฮะรวมๆ200 เมตร 170 เมตรฮะ เจ้าของเปิดไว้ที่ไร่ละ 450,000 บาทฮะ ต่อไร่เนาะอันนี้เราจะอยู่แปลงหน้าแปลงที่ดินก็จะสูงหน่อยเนาะก็จะมองเห็นวิวเขาตอนนี้ฟ้า ครึ้มหน่อยเนาะ อันนี้โฉนดครุฑแดงฮะพร้อมโอนฮะเนี่ย แล้วก็จะติดทางนี้ไฟฟ้าน้ำประปาไม่ถึงนะพี่ เป็นที่ไม่ต้องถมเลยเป็นเนินเนาะที่อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีพี่นี่เนาะอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีห่างอำเภอวังม่วงแค่ประมาณสัก 7-8 กิโลนะไม่ไกลไม่ไกลเนาะเขื่อนป่าสักว่า15 กิโลไม่ไกลแล้วก็ ในพื้นที่ของเราเนี่ย แปลงนี้ฮะก็จะมีน้ำประปาที่ทาง เขาเรียกอะไร ทางเขื่อนเปิดมาให้ใช้นะ
ครับ
ถูกต้องนะเนี่ยนะ
ครับ
จะมีน้ำ ทำการเกษตรเนาะให้มีน้ำให้ใช้ในพื้นที่เนาะสะดวกสบายขาดไฟอย่างเดียวพี่ ขาดไฟฟ้า
ห่างจากไฟฟ้าก็ ประมาณกี่
ถ้าเกิดเข้าทางนี้ก็น่าจะใกล้นะ
ก็ไม่แน่ครับ
ใช่ไหม ไฟฟ้าเข้าทางนี้ก็น่าจะใกล้ใช่ไหม
เฮียหมูเขาอันนี้ต้องไปคุยกับเฮียหมูเขา
ก็ประมาณไฟฟ้าก็จะห่างหน่อยฮะ เป็นกิโลใช่ไหม
จากไหน ไฟฟ้าก็ ประมาณ500 เมตรบ้าง
อ๋อไม่ถึง500 เมตรฮะประมาณ
ใกล้ๆแค่นี้
ไม่ไกลเนาะ
ครับไม่ไกลครับ
ที่ดินแปลงนี้เนาะเจ้าของต้องการขายด่วนนะฮะ19 ไร่ครึ่งเนาะไร่ละ 450,000 เนาะที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี นัดทุกที่ได้ทุกวันเนาะก็เดี๋ยวเราพาไปชมด้านบนว่าพื้นที่เป็นลักษณะแบบไหน ไปครับ
เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวยส่งมาเราจะพาร่ำรวยมีที่สวยๆอย่าลืมเสี่ยมานความซื่อตรง และจริงใจ มีให้ได้1,000,000%เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสี่ยหมานฮาตลอด เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวย ส่งมาเราจะพาร่ำรวยมีที่สวยๆอย่าลืมเสี่ยหมานความซื่อตรงและจริงใจ มีให้ได้1,000,000% เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสี่ยหมานฮาตลอด เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย
ครับก็เนื้อที่ ประมาณนี้ฮะ ก็สวยเนาะแล้วก็ไม่ต้องถม ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ทุกวันเนาะก็ ที่ดินโฉนดครุฑแดง 19 ไร่ครึ่งเนาะไร่ละ 450,000เอาแต่ในโฉนดจะขึ้นว่าที่ตำบล แสลงพันธ์เนาะอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีเนาะแต่จริงๆที่จริงๆอ่ะจะอยู่ค่อนติดกับอำเภอวังม่วงเนาะ ประมาณ 7-8 กิโล ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพามาชมแปลงต่อๆไปฮะโอ้เยอะแยะมากมายถูกๆงานสวยๆกันเลย ครับ สวัสดีครับ